เดินทางไปดูงานนี้ Pepsi Presents Cat Expo ทรีดี ครับคุณผู้ชมครับ ขอบอกว่ามีแต่คนอยากจะไปร่วมงานนี้อย่างมากนะครับ เทศกาลที่รวมดนตรีช้อปชมชิมไว้ด้วยกันนะฮะมีวงดนตรีทั้งในและนอกกระแสมารวมตัวกันมากที่สุด ตลอด สอง วันกว่า ห้า เวทีจาก หนึ่งร้อยสามสิบ วง เป็นงานที่คนในตลาดเพลงทั้งผู้ผลิตนะฮะและคนฟังมาเจอกันได้มีโอกาสนำเสนอผลงานและเลือกซื้อสินค้าบันเทิงมากมายครับ จัดขึ้น สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์คือเสาร์อาทิตย์นี้ ที่สวนสนุกวันเดอร์เวิลด์ประตูเปิดบ่ายสามถึงเที่ยงคืน และขอบอกว่าเราเองเนี่ยอยากไปร่วมงานนี้เป็นอย่างมาก และจะได้มีโอกาสแวะไปอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เข้าไปซื้อบัตรได้แล้วที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม หรือว่าโทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม แปด สาม แปด พิเศษครับ เช้านี้ ลูกค้าเป๊ปซี่นะครับซื้อเป๊ปซี่ขนาดใดก็ได้มูลค่านะครับ รวม ห้าสิบเก้า บาท เอาใบเสร็จนะครับไปซื้อบัตรเข้างานได้ในราคาเพียง แปดร้อย บาท แปดร้อย บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ this is cat radio แล้วก็ this is cat dot com ครับคุณผู้ชมครับ